ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันซุมื้อครับ พ้อกันอีกแล้วครับ ครับ นี่ก็ได้งัวแม่ลูกมาคู่หนึ่งงามๆครับ มาฝากนะครับ เบิ่งเฟียงกันเด้อครับ <coughs> เห็นเฟียงขึ้นมากองไว้ บ่ทันมีเวลาเก็บเข้าฮ้านอยู่ครับ ทั้งย้านฝนตก ทางอื่นฝนตกด้วยครับ ไปส่งงัวทางอื่นตก ถ้าอยู่บ้านมันสิพอรินๆแหละ เดี๋ยว ท่งก็เต็มท่งเต็มท่า ผู้ใดอยากได้เฟียงงามเด้อครับนี่ ก้อนละ 20 บาทเด้อครับ เอารถมาใส่เอา ยาวอยู่ครับ และเป็นเม็ด เม็ดกว่า ลางอันก็ 80 แล้วแต่ก้อนสั้นก้อนยาวครับ ก้อนละ 20 บาท งามๆ <coughs> เบิ่งงัวครับ นี่ครับ หนังหนา สายใหญ่แต่เลี้ยงเบือเรื่องน้ำแต้มลางย้อนโอนตนดีดีครับ ลูกสาว 5-6 เดือนครับพี่น้อง เบิ่งนี่ ผมว่าให้ลูกดีครับ เบิ่งแม่ครับ แดงเข้มแดงจนแสบตาครับ <laughs> แดงใหม่แดงเข้มเลยครับ คอขาดำปื้อๆ พี่น้อง เบิ่งเลย นี่ โอ้ย ครับ ลูกตัวที่สองครับ ความสูงนี่อยู่ประมาณ 135 บวกไปหา 140 เลยครับ เลี้ยงส่ำเนี่ยเลี้ยงง่ายครับพี่น้อง งัวไทยกลางเฮา เบิ่งเลยครับ ทรงลูกดีครับ ลูกตัวที่สอง เปิดราคาไว้ 24,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานเลยครับนี่ ผมว่าคุ้มครับนี่ แม่มันเป็นงัวท้องช้างอ่างเลิกเด้อครับ งัวโพนเบิ่งเลยครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับ งัวแบบนี้ครับ งัวดูกหมูครับ นี่ จ่อยบ่เป็นครับ นี่ เบิ่งเลยครับ เต้านมก็ดีดี นมตีบ่มีติ่งนะครับ รับประกันขาถกขาถอน รับประกันมดลูกแล้วครับ 15 มื้อครับนี่ คือเรื่องน้ำไตน้ำลางย้อนดีดีครับ เต้านมก็ดี นมแหลมปิลิตส่ำกัน กินหญ้าครับเบิ่งนะ ปากยังกินหญ้าบ่ต้องห่วงครับ งัวแบบนี้ครับ นี่เอาไปเลี้ยงพี่น้อง เบิ่งลูกสาวครับ ลูกสาว 5 6 7 เดือนครับ หนังย้อนโอนต้นเลยครับ ดือ รอเบอร์รอเรื่องนี่ย้อนโอนต้น หนังหนาดีเลยครับ ได้เครื่องดำเครื่องบด สีเหลืองเม็ดข้าวเปียก หูดำเต็มใบครับ โอ้ย แม่ก็สงสัยเด้อว่าทับบ่ทับ มันบ่มีข้อมูลครับพี่น้อง อาจสิซื้อสองรุ่นสามก็ได้ ผมบ่มีเวลาตรวจท้อง ผมว่ามันทรงคือไหม ครับ มันมีน้ำเมียกออกเป็นก้นๆเหลืองๆแหละครับ ครับ นี่เบิ่ง หู หูก็สอยน้อยหนึ่งครับ ถืกลวดหนามนะครับ มากินน้ำครับ จมูกก็ฉีกจักหน้อยหนึ่งอยู่ครับ นั่น แต่ว่าบ่น่าเกลียดหรอกครับ ก็ธรรมดา เสียกหาไปหามา งัว 3 ปี 4 ปีก็สิบ่ให้มันนั่นเลย ก็สิเป็นไปบ่ได้ครับ นั่นล่ะ เบิ่งโลดครับ ผมว่าสุดคุ้มครับ ลูกก็ใหญ่แล้วครับ มันเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยพี่น้องผมสงสัยอยู่ นี่ ครับเครื่องเพศมันก็เป็นหดๆครับ นั่นแหละ เบิ่งเลยครับ 24,500โทรมาครับ เดี๋ยวถ้าใกล้ๆครับคุยกันนะมันให้กินเฟี้ยงกับ <laughs> ตัวใด เอามาเนี่ยบ่ต้องห่วงหรอกครับใส่ปุ่มใส่เฟี้ยง เสียหิว มันบ่มีหญ้าเย็นครับแถวบ้านนี่ครับ เบิ่งช่วงปีใหม่นี่ยังจะจังนี่ครับ มกรากุมภามีนานี่ว้าย มันมีสีเขียวหรอครับมีแต่ขี้ดินแหละ เบิดหญ้าครับคือเลี้ยงธรรมชาติครับผู้ใดมีหญ้าหลายก็ไปใส่หญ้า มันก็สิเป็นตัวไม้นี่งัวก็ได้อยู่กับคนเลี้ยงครับผมจะบอกว่าจั่งซั้นแหละ อยู่กับคนเลี้ยงครับ คนก็เลี้ยงบ่คือกันบางคนก็เลี้ยงดีบางคนก็ หลักเดียวเบิดมื้อครับมันต่างกันเด้ครับ จังหมู่ขายไปแล้วไปเบิ่งลางตัวซ้ำวงแดง ครับอีกไปเบิ่งอีกควางหนึ่งเหลือแต่กระดูกนี่มันสิเป็นแบบนี้ครับบ่คือกันดอกครับ หางก็ถือว่า ลามลงมาพี่ล่ะครับเลยคอเข่าลงมาฮอดเล็บน้อยพี่ล่ะ เล็บก็ดีดีแล้วพี่น้องนะ เล็บนี่งามเลยทั้งคู่หน้าคู่หลังเลยครับบ่มีสีมีเงื้องเลยครับ เบิ่งหล่ะครับ กินเฟี้ยงพี่น้อง เลี้ยงง่ายกินง่ายเคียงดีทั้งแม่ทั้งลูกนี่จับได้บายได้ครับนี่หน้าดีดีหน้าล่อๆคมๆหน้างามครับงัวแม่นี่ครับ บามันของแท้เลยครับนี่ นี่ บามันหูกินเฮา แดงเข้มแดงจนใหม่แดงจนซ้ำปื้อๆนี่ ไปรุ่นเอาตัวที่สามพี่น้องซื้อสองรุ่นสาม ผมมีเวลาตรวจท้องมันมีเวลาก็สิตรวจบ่ไม่มีหรอกการ ไปหันไปนี่อยู่ นี่ ครับ อันนี้ย้อนแสงแดดกำลังลงครับ 4-5 โมงแลงครับ นี่เบิ่งลูกสาวเหรอครับลูกสาวเป็นธรรมดาดิขาใหญ่ๆ ปวดโคกหางมันน่ะเครื่องดำปื้อๆเลยครับ เครื่องเพศมันนี่ มันเป็นห้างเผิงเลยนี่ครับนี่ลูกสาว งามครับพี่น้อง ใช่พี่น้องเบิ่งคักๆพิจารณาเบิ่งก่อนตัดสินใจ คลิปมือ คลิปก่อนมันถ่าย4 นาทีน่ะมันกัน เสียงบ่ดังปานใดผมก็เบิ่งอยู่ลืมข้าวลืมเบิ่งเสียง เสียงบ่ดังเสียงบ่แห้งลืมเปิดไมค์ เริ่มเร่งไมค์มันเลยเบาเสียงเบาๆเสียงขาดๆหายๆครับ นั่นแหละ เลยถ่ายไมค์อีกเลยครับเนี่ย ผมสิปล่อยคลิปมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ครับนั่นแหละ นั่นแหละ แต่มีถามมาอยู่ละเฟียงก็ได้แต่ว่าไกลโพด สิให้ไปส่งให้ก็คือสิบ่มีเวลาเด้อครับ นอกจากมาเอาเองอย่างเดียว ครับ นี่ยังลมนี่มื้อนี้ก็ได้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ ก็บ่แน่กันนะทางอื่นเขาเจ้าตก ก็บ่ตกแฮงหรอกว่าแต่ว่าก็ตก เปียกย้อนอยู่นี่ ครับนั่นแหละ เอาเบิ่งคักๆพี่น้อง ใช่เห็นเบิ่งคักๆ ซอกสุกมุมสุกจอนครับ ผมว่างัวแม่นี่แหละผมว่าก็เป็นที่เด็ดคืออย่างหนึ่งเลยเป็นงัวบ้านเฮางัวเลี้ยงกลางๆโอ้ยสำบายหมดเลี้ยงง่ายจังไดว่าคุณปุ่มเฟียงนะครับ โอ้ยเอาไปไว้พี่น้องเอ้ย งัวแม่นี่ ว่ามันสุดยอดล่ะครับ นี่ เลี้ยงส่ำนี้แล้วครับ แล้วงัวหมู่นี้มันบ่ห่างตำโลกอะปีละลูกซ้ำ เลี้ยงไปเบิ่งเปียงล้นคอกมันได้ก็จัก5 ปี 10 ปีครับ นั่นล่ะ ลมมาแล้วครับพี่น้อง ลมแฮงบักใหญ่เลยเบิ่งโลด คันบ่ใส่ไมค์บ่ได้เลยดิ มันสิเข้าเสียงเข้าพวก เพราะผมบ่ทันเอาลงไปไฮ่นาล่ะมันจังสิดังคัก ทั้งเสียงยางเสียงหยังเลยเอาไว้ถ่ายทางนี้กัน ครับนั่นล่ะ ครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณ ที่รับชมคลิปช่อง YouTube สุภาพฟาร์มนะครับ เบิ่งไปครับพี่น้องเพียงว่ามันเทิงนะครับถูกใจก็ยังโทรหาครับ ผมก็ถ่ายจังซี่ล่ะลงไปซุมื้อก็ขอขอบทุกคน หลายๆที่รับชมครับ โตเดียวคู่เดียวเฮาก็ถ่าย นั่นล่ะครับ พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องมาก็โทรหาครับ อันละได้ลำใหญ่ลำยาวดีนี่ก็เลยครับ ครับผม เอาครับผม 9 นาที ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับครับครับ